โอ้เพื่อนไปไม่รอเลยครับ เพื่อนจ๋ารอเราหน่อยได้ไหมมาแล้วจ้าจังหวะนี้ รอหน่อยเนย เอ ซี ซี กูร่วงคนแรกเลย โอ้ ร่วงคนแรกของตี้มันก็ไม่ใช่ป่ะครับคุณเนยยิงเพื่อนยิงมันเหลือตัวเดียวแน่ตัวเดียวมึงเอาให้ชนะดิเว้ยเอ้ย จะแพ้อย่างนี้ไม่ได้โอ้ยเฮ้ยใครยิงอ่ะมันยิงกูตรงไหนวะมันยิงกูตรงไหนเพื่อนมันยิงกูตรงไหนเอ้ยกูจะแตกกูจะแตก ชุบเนย เอ ซี ซี ไม่ได้ว่า ทำไมชุบเนย เอ ซี ซี ไม่ได้เฉยเลยอะครับ ไม่เป็นไร เราต้องยอมให้เนย เอ ซี ซี ตายวะทุกคนเลย เราจะชุบเพื่อนแหละ วิ่งลงมาแล้วเพื่อนช่วยเราหน่อยนะเราจะยิงให้ เอาเคียวฟันได้ป่ะเอาเคียวฟันเอาเคียวไล่ฟันเลยเอาเคียวไล่ฟันโอเค หนึ่งศูนย์ มึงรู้จักทีมกูน้อยไปแล้วครับฝั่งนู้นน่ะรู้จักทีมเราน้อยเกินไป อ่ะ ตอนนี้ เราก็จะใช้ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ผมชอบมากที่สุดณตอนนี้ ทุกคนเอ้ย ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ อะครับ หรือที่เรียกกันง่ายๆคือปืนลูกซองยาวอะ ผมก็ชอบเลย damage มันแรงแรงอยู่นะครับ แล้วก็มัน ยิงได้หลายนัดด้วยประเด็นอะ แต่ก่อนสองนัดคือแบบ เทพจัดเดี๋ยวนี้ ผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะเฮ้ยแล้วตัวนี้ <laughs> มึงจะมาดักกูทำไมวะเนี่ยเพื่อนบุกได้ปะเพื่อนบุกเลยเพื่อนบุกบุกเชื่อเราบุกอุ้ยจะกระโดดขึ้นหลังคาซะหน่อยกระโดดผิดพลาดว่ะไม่เป็นไร เบอร์สองกูร่วงแล้ว มันตามหลังมามันตามหลังมาอย่ายิงกูโอ้ยมันยิงกูโดนมันยิงกูโดนได้ไงวะเพื่อน มันยิงเราโดนเพื่อนจ๋ามันยิงเราโดนอยู่นี่สองตัวสามตัวสี่ตัว ขอขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งร่วงหนึ่งโอเคไม่เป็นไร ขอตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งก็ยังดี ซ้ำก่อนเลยก่อนที่ตัวนั้นมันจะมา เราพันยาแป๊บหนึ่งเด้อเนยรอได้ไหม เพื่อนสู้ไหวไหมเพื่อน โอเค นึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วจะเข้าไปช่วยรอบหลังซะหน่อย แล้วให้กูพันยาเพื่ออะไรถามหน่อยสิ <laughs> เสียยาฟรีเปล่าๆถึงพันหรือไม่พันมันก็ได้สองกล่องเหมือนเดิมนี่หว่าใช่ปะ น่าจะใช่นะครับถ้าเป็น สี่ วี สี่ อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็เข้าสู่สองศูนย์เหลือสองตาสุดท้ายที่เราจะเก็บชัยชนะได้นะครับผม อ่ะ โอ้รีบวิ่งไปไหนวงยังไม่เปิดเลยนะจ๊ะ คุณรีบวิ่งกันเกินวงยังไม่ทันเปิดไปไหนเลยอะ ตอนนี้เราก็รอ ที่จะเก็บชัยชนะ เพื่อ ไม่มีวันแพ้ของเราสองตาติดอีกต่อไป
Nope.
เข้าใจใช่ไหมทุกคน เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอากอซ่ายิงเลยว่ะโดนกอซ่ากูล่วงแพ้แค่นั้นแหละ ขออนุญาตซ้ำเลยละกัน โอ้ย แอบตรงนี้ก็ผิดพลาดประการนี้เลย สิครับ <laughs> ผิดพลาดประการนี้กูพูดวนไปวนมาอยู่นั่นแหละครับ เฮ้ยในซีทียิงได้ว่ะเฮ้ยในซีทียิงสองตัวแล้วว่ะเหลือให้กูมั่งตัวหนึ่งอ่ะขอได้ไหมตัวหนึ่งอ่ะ ขอได้ไหมครับคุณเนซีทีถือว่าผมขอละ ตัวสุดท้ายอ่ะ ให้ผมเถอะครับเพื่อนๆ อยากได้จริงๆอยากยิงจริงๆตัวสุดท้ายอ่ะ อยากแบกอะครับ
Nope.
โอ้โหไม่ทันว่ะทุกคน ไม่ทันเฉยเลยอ่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้ เราก็ยอมให้เนย เอ ซี ซี เป็นตัวแบกของทีมไปก่อนละกันนะ เราจะซื้อหมวกให้เต็มแล้วก็ซื้อเกราะให้เต็มเลยละกัน อันนี้เหลือเหลือก็ร้อยมีใครอยากขออะไรไหมมีใครอยากขอก็ขอมาเลยเดี๋ยวเราจะซื้อให้ละกันนะ ดีว่าเงินเหลือเก้าร้อย เดี๋ยวเราจะรอเกมหน้าดีกว่าเผื่อเกมนี้แพ้เฮ้ยปืนนี้มันเรืองแสงด้วยเหรอวะทุกคน ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าปืนลูกซองชาร์จมันเรืองแสงเฉยเลย แต่ก่อนมันไม่เรืองแสงไม่ใช่เหรอถ้าวางอยู่นิ่งๆอ่ะอยู่ดีก็เรืองแสง เพื่อนไหวเปล่าเนยซีซีไหวหรือเปล่าครับเนย มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะแอบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน
Nope.
เบอร์หนึ่งยิงได้แล้วเหรอเฮ้ยมันอยู่ข้างล่างเหรอมันอยู่ข้างล่างเฮ้ยกระตุกกระตุกกระตุกอย่ากระตุกอย่ากระตุกจ้าพี่จ๋าอุ้ย ผมอุตส่าห์ทำให้ภาพมันนิ่งแล้วทุกคนเอ้ยขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ พอดีว่า โดนยิงว่ะภาพมันกระตุกเมื่อกี้เรามองไม่ค่อยเห็นใครแหละ คือผมจะทำให้ภาพมันหยุดนิ่งก่อนแต่ไม่เป็นไร เพื่อนกูทำไมแม่นจังวะปาระเบิดมืออย่างแม่นอ่ะ แม่นเกินไปเปล่ามันนึกว่าโปรหรือเปล่าถามหน่อยสิฝั่งโน้นน่ะ <laughs> เพื่อน ตัวสุดท้ายต้องไหวนะเว้ย เราเชื่อมั่นในตัวนายว่าพวกนายไหว ถ้าแพ้สองหนึ่งขึ้นมาอับอายขายขี้หน้าเลยนะแพ้หนึ่งคนอ่ะฝากเราตั้งสองคนแพ้หนึ่งคนมันก็ไม่ใช่ป่าวะเพื่อนจ๋า ไป เพื่อน มันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้นเชื่อเรา นายอ้อมหลังได้ปะหรือไม่ก็รอวงบีบอ่ะ อาจจะเก็บชัยชนะได้นะเพื่อนจ๋า อ่าบอกแล้วว่ามันอยู่บนนั้น กูก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่กูบอกวันนั้นมันคืออะไรนะกูเลยบอกว่ามันอยู่บนนั้นมันอยู่บนนั้น เพื่อน อ้อมขึ้นไปได้ปะอ้อมขึ้นไปข้างในบ้านเนี่ยอ้อมขึ้นไปหลังมัน เราต้องชนะให้ได้นะวะเอ้าเฮ้ยเบอร์หนึ่งยืนนิ่งเบอร์หนึ่งมึงยืนนิ่งเพื่ออะไรเบอร์หนึ่งจ๋า อย่ายืนนิ่งสิครับโอ้โหแล้วตอนนี้เล่นลูกซองด้วยจบจัดจังหวะนี้ อย่าเล่นลูกซองเพื่อเอ้ยไม่ใช่ลูกซองโอ้ยกูพูดลนอีกแล้วทำไมต้องพูดลนด้วยนี่วะกูเล่นสไนด้วยจะไหวเหรอวะมันเล่นสไนอะทุกคนเอ้ยโอ้มีแต่ปืนระยะไกลๆยิงแม่นหรือเปล่าถ้ายิงแม่นก็พอได้แต่ถ้ายิงไม่แม่นก็แพ้นั่นไงกูว่าแล้ว จากที่เราจะชนะ แต่เราก็กลับมาให้เขาตีไข่แตกได้เฉยเลยอ่ะโอ้ ทำไมทำอะไรกันแบบนี้วะเนี่ยเพื่อนตั้งใจเล่นกันหน่อยสิ รอบนี้เราต้องชัยชนะให้ได้นะเพื่อน ขอละอย่าแพ้โดยเด็ดขาดรอบเนี้ย ปะ เอาซื้ออู้ซื้อหมวกไม่ได้ว่ะผมจะซื้อหมวกให้เต็มซะหน่อยทุกคนเอ้ย ไม่เป็นไร รอตาหน้า มึงไม่ต้องขอมาเลยนะกูจะซื้อหมวกกูให้เต็มก่อน เพื่อนจ๋า เดี๋ยวผมจะวิ่งไปฝั่งนี้นะครับผมชอบมาจุดนี้จุดแรกของผมอยู่แล้วนะครับถ้าเล่นด่านนี้ครับทุกคนเอ้ย ผมก็จะวิ่งไปโอ้ยตรงนี้สองตัวตรงนี้สองตัวแล้วตรงนี้หนึ่งตัวโอ้ยกูไม่ไหวว่ะทุกคนวิ่งหนีก่อนละกันพอดีว่าไม่ไหวว่ะเพื่อนจ๋า พอดีว่าไม่ไหวว่ะอุ้ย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  โดนยิงหลายทิศทางจัดเลย ผมโดนยิงหลายทิศทางจัดเลยครับ เฮ้ย อย่ายิงกูได้ไหมเพื่อนๆขอละอย่าเพิ่งยิงเราเลยอีกแค่ในซีซีเฮ้ยทำไมในซีซีตึงอะไรขนาดนี้วะเนี่ยในซีซีอ่าเข้าสู่ตาที่สองแล้วเมื่อกี้ในซีซีอย่างตึงอ่ะทุกคนเอ้ยคือแบบว่าสุดเกินอ่ะ ดูหน่อยสิว่าตานี้ ในซีซีจะแบกเราได้หรือเปล่านะเกมเนี้ยครับ airdrop ลงตรงนี้ airdrop ลงตรงนี้เพื่อนเราขอได้ไหมโอ้กูจะมาเอาซะหน่อยเพื่อนแย่งกูไปเฉยเลยตั้งนานมึงก็ไม่เอาเนาะพอกูจะมาเอามันก็แย่งกูไป เพื่อนละครับเพื่อน เพื่อนมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้บวกได้ปะบวกได้ปะโอ้โหเลือดเหลือนิดเดียวแพ้แน่เลยทุกคน โอ้ยไม่ไหวว่า ขอโทษว่ะเพื่อน สู้ไม่ได้จริงๆอ่ะตาเนี้ย เราต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจ้ะเพื่อนจ๋า เหลือเบอร์สามเบอร์สามแบกได้เปล่าเบอร์สาม เราว่านายน่าจะแบกได้อยู่มั้งเบอร์สามจ๋า ต้องแบกให้ได้นะจ๊ะ เอเคจะตึงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยเบอร์สาม ถ้านายแบกได้เรายอมให้นายเป็น number one แห่งการแบกเลยอะ บอกเลย ในด่าน สี่ วี สี่ อะ ล่วงมาแล้วครับหนึ่ง มาอีกตัวบ่ากล้ามาอีกตัวว่าโดนเคียวฟันนะจ๊ะบอกก่อนโดนเคียวฟันนะจ๊ะ กล้ามาหรือเปล่าฮะ กล้ามาหรือเปล่าตัวนึงยืนนิ่งตัวนึงยืนนิ่งหนีไปไหนแล้วจ๊ะโอ้โหกลัวแพ้เมื่อสามตัวเดียวมึงยังทำอะไรไม่ได้เลยอะเพื่อนระวังมันชุบเพื่อนระวังมันชุบโอ้โหโอเคล่วงหนึ่ง ไหวเพื่อนไหวเราบอกว่าไหวเอาเคียวฟันโอ้ย เลือดมันน้อยเกินไปเนาะไม่เป็นไรเพื่อน เรายังมีโอกาสแก้ตัวอยู่ เขายังไม่ได้ตี ชัยชนะอะไรเราห่างขนาดนั้นเข้าใจใช่ป่ะไม่ได้แบบเก็บคะแนนเพื่อ ห่างอะไรกับเราขนาดนั้นอะไรของกูอีกวะเนี่ย วันนี้ทำไมกูดูพูดสับสนอะไรประมาณนั้นวะทุกคนเอ้ย ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับถ้าพูดแล้วทุกคนไม่เข้าใจ ตอนนี้ เราก็จะวิ่งไปขวามือ ตามสุดหล่อสุดเก่งของเราไป ดูหน่อยสิว่า สุดเก่งเบอร์สามจะสามารถแบกเราได้หรือเปล่าตาเนี้ย ตีไข่แตกตีเสมอได้หรือเปล่านะสุดเก่ง ต้องตีเสมอให้ได้นะจ๊ะถ้าตีเสมอไม่ได้ก็จบเลย แล้วสองตัวนั้นยืนนั่งยั่งยองๆเพื่ออะไรอ่ะไม่เล่นกันหรอไม่เล่นกันหรอช่างเหอะกูยิงเลยแล้วกันในวันนี้ร่วงหนึ่งขออุ้ย เจอคนได้สองแล้วเชียวใน เอ ซี ซี มาแย่งผมเฉยแล้วทุกคน อยู่ดีใน เอ ซี ซี ก็มาแย่งผมเฉยแล้วผมจะได้สองคิวซะแล้วอ่ะ แล้วอยู่ไหนกันหมดวะอีกสองตัวนี่อีกสองตัวยังไม่ตายอุ้ยโดนยิงโดนยิงอ๋ออยู่นี่เหรอจ๊ะนั่นไงนั่นไง เดี๋ยวผมจะขึ้นบนไดไปแล้วก็กระโดดลงล่างฝั่งโน้นนะครับ ดีไหมวะทุกคน หมอกบีบแล้วว่ะไปไม่ได้แล้วว่ะทุกคนเราต้องเข้าไปตรงกลางโดมว่ะเพื่อบวก อ่ะเพื่อน ตีเสมอให้ได้นะจ๊ะเพื่อนจ๋า อย่าแพ้โดยเด็ดขาดเดี๋ยวเคตีเสมอได้ มีชื่อเนย เอ ซี ซี อีกแล้วฮู้ ทำไมมันเก่งจังวะเอ้ากูแบกเฉย แบกได้ไงวะ ทุกคน <laughs> ถ้าผมแบกได้ไงผมยังงงกับตัวเองอยู่เลยอยู่ดีก็แบกเฉยอะครับ มา เราต้อง สี่หนึ่งหรือได้หรือเปล่าเพื่อน เหมือนเกมแรกเลยที่เรา สี่หนึ่ง ครับแต่ เราชนะไปสามแล้วก็เขาค่อยตีไข่แตกได้ครับแต่ตานี้เขาชนะตั้งแต่ตาแรกเลยถือว่า ฟุกหรือเปล่านะเขาบอกชนะแค่ตาเดียวไม่ได้ถือว่ามีฝีมือหรือเก่งอะไรหรอกเขาเรียกว่าฟุก มันใช่คำพูดนี้กับพวกคุณได้หรือเปล่านะฝั่งหนูน่ะ ฮ่าฮ่า ไปตัวนี้ตัวหนึ่งโอ้ผมสู้ไม่ได้ว่ะผมลูกซองว่ะทุกคนแล้วเขา ใช้ปืน Desert ว่ะผมจะเอาวิธีไหนไปชนะได้มั้งวะ ในทีทีมาช่วยเราหน่อยได้ไหม ในทีทีจ๋ามาช่วยผมหน่อยได้ไหมผมไม่ไหวว่ะกูยิงไม่โดนเลยยิงโอ้ยกูยิงไม่โดนใครเลยอะเพื่อน กูถึงโดนก็โดนไปนะเดียวแล้วก็ร่วงเลยในซีซีครับมาช่วยผมหน่อย ยิงเนี่ยมันแอบพันยาอยู่ตรงเนี้ยมันแอบพันยาอยู่ตรงเนี้ย ยิงให้ร่วงยิงให้ร่วงยิงให้ร่วงโอเค กูยอมตายกูเดินเข้าหมอกแล้วเอาให้ร่วง ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำได้เปล่าเอเค skin ปืนสีชมพูอย่างสวยไปเอามาจากไหนเหรอไปเปิดกล่องมาเหรอจ๊ะ ในซีซีฮะไปเปิดกล่องมาเหรอ โอ้ทุกคนดูสิเขามี skin ปืนกันดูผมสิผมไม่มี skin อะไรเลยอะ ทำไมทุกคนไม่สนับสนุนผมด้วยการกดติดตามและกดไลค์ให้ผมเยอะๆล่ะครับทำหน่อยสิ สนับสนุนผมหน่อยเดี๋ยวผมจะมี skin ทุกปืนให้ดูเลย <laughs> ถ้าทุกคนทำให้ผม ได้อย่างที่ผมขอนะครับ มา อยู่ไหนกันเอ่ยเพื่อนจ๋า ผมจะซื้อ เกราะให้เต็มแล้วกัน แต่หมวกกูก็ไม่ซื้อดีกว่าตอนเนี้ย ผมว่า ผมจะ ไม่ใช้หมวกนะครับส่วนมากมันอัดตัวกันทั้งนั้นอ่ะ ส่วนน้อยที่จะเจอคนยิงหัว เข้าใจใช่ไหมทุกคนเราซื้อหมวกมาแล้วก็สูญเสียเปล่าๆถ้าแพ้นะ แต่อันนี้ถ้าเราชนะเราก็ได้หมวกแล้วเราค่อยมาอัพเอาง่ายเราชนะ ก็ไม่ซื้อหมวกอยู่ดีเพราะว่าหมวกมันไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ มันก็สำคัญสำหรับทุกคนแต่สำหรับผมผมว่ามันไม่ค่อยสำคัญว่ะเพราะว่า ทีมมันยิงตัวกันทั้งนั้นตรงนี้ตัวนึงขอขอร่วงแค่นั้นแหละ มันอ้อมมาแล้วอีกตัวนึงมันอ้อมมาแล้วอีกตัวนึงขอได้ไหมตัวนี้โอเคร่วงสอง จบข่าวจังหวะนี้ ยังไงก็ชนะพูดเลยว่ายังไงก็ชนะครับตอนเนี้ย เหลือกี่ตัวเอ่ยแล้วเนยซีซีมาบังกูเพื่ออะไรเนี้ยกูวิ่งไปไม่ได้เนี่ยครับคุณเนยซีซีผมวิ่งไปไม่ได้ โอเคสามหนึ่ง รอบตัดสินของเราแล้วเว้ย มา รอบตัดสินเราต้องชนะให้ได้จ้ะเพื่อนจ๋า กูจะพูดแบบมีน้ำลายทำไมวะเนี่ย <laughs> ไป วงเปิดให้เราสักทีสิวงจ๋าเปิดให้ผมสักที ตอนนี้เราก็รอ รอวงอีกแล้ว วงจ๋าทำไมมันชักช้าอะไรขนาดนี้ โอ้เบอร์สามกูไม่แบกเลยอ่ะสองตาติดแล้วเนี่ยเบอร์สามกูหายไปไหนวะรายชื่อเบอร์สามเนี่ยอยู่ดีก็หายไปเฉยเลยอะครับ แบกให้ได้หรือเปล่าเบอร์สามต้องแบกให้ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวตานี้ผมจะไปลักหลอยยิง ดูหน่อยซิว่ามีใครบ้างนะ ข้างหลังข้างหลังมันน่าจะมีคนยืนนิ่งโอเคยืนนิ่งตัวนึงขอแล้วกัน เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอเค เกือบหยิบลูกซองยาวไม่ทันซะแล้ว เห็นวิ่งหนีไปสกี้ใช้ Desert ยิงจริงๆว่าใช้ ปืนลูกซองยิงแล้วแต่อยู่ดีมันเผลอกดโดน Desert ยิงไม่เป็นไร ได้ไหมวะได้ไหมวะเนื้อเจาะไอ้วอ เชื่อเราเจาะไอ้วอเลย เจาะไอ้วอเสร็จยิงแค่นั้นแหละ ลงมาได้ป่ะเนยที่ที่ลงมาได้ป่ะอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป เดี๋ยวเราขึ้นไปเองเราคนเดียวพอแค่นั้นแหละล่วง มันมีคนเดียวไหมวะข้างบนเนี้ยทุกคนมันมีคนเดียวหรือมันมีหลายคนวะ เราต้องดูต้นทางอย่างดีๆ ไม่มีใครแล้วหรออยู่นี่ไงอยู่นี่ตัวนึงอยู่นี่ตัวนึงโหหลบทันมา หลบทันมาออกมาหรือเปล่ากล้าออกมาหรือเปล่าจะทำสิ ฝั่งหนูนะกล้าออกมาหรือเปล่าออกมาสิจ้า เพื่อนเบอร์สามยิง เอาชนะได้นะเพื่อนเฮ้ยไหวหรือเปล่าโอเคนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้วกูมาเต้นเยอะๆหน้าเหนื่อยทีเลยทุกคนเอ้ยมา โอ้ยเบอร์สามแบกว่ะยึดเคแต่งตัว น่ารักอยู่นะ ดาวขึ้นรัวๆครับจังหวะนี้